ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ แม่กุ้งกับพ่อป่องนะคะ พาดีไซน์มาเที่ยวงานที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนนี่เลย ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านค้าแล้วนะแม่กุ้งต้องรีบพูดรัวๆนะเพราะว่าเพลงเขามีลิขสิทธิ์นะทุกคนไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะอะนี่ไปดูกันว่าเขามีร้านอะไรบ้างนะ มีของอะไรมาขายบ้าง มีอาหารเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนนะเดี๋ยวเรามาหาของกินกันนะ คือแม่กุ้งกำลังหิวข้าวมากเลยนะนี่ มาหาของกินนะเฮ้ยดีไซน์โอ้โห ร้านใหญ่มากทุกคน ชาไข่มุกแก้วละ20 บาท ไข่มุกตักเองด้วย ดีไซน์สนใจไหมคะ ไปเดี๋ยวเราไปตักกัน โอ้โห ทุกคนเขามีไข่มุกเยอะมากนะนี่เรามาดูกันทีละอย่างเลยนะ อันนี้เป็นฟรุตสลัดนะ มีหลายสีเลยนะ อันนี้เป็นแบบนี้หุยมีหลายแบบ อันนี้ไข่มุกต้มหุยเยอะมาก น้ำก็มีเยอะนะ มีนมชมพูชาไต้หวันชาเย็นแคนตาลูปไมโลชาเขียวโกโก้ สับปะรดบลูเบอรี่แอปเปิ้ลลิ้นจี่ว้าว ยังไม่หมดมีแบบนี้ด้วย ดีไซน์แบบไหนคะเลือกเลยค่ะดีไซน์ อันนี้ทุกคนดีไซน์จะซื้อชาไข่มุกนะมาดูกันนะ ดีไซน์เอาไข่มุกเอาแบบไหนบ้างเอาครบเลยไหมอย่างละนิดละหน่อยไหม นี่นะเป็นไข่มุกตักเองนะทุกคนแต่ว่าเขาให้ตักเท่าไหร่อ่ะห้ามเกินนี่ไงตักรวมได้ไม่เกินครึ่งแก้วนะทุกคน ได้แล้วไปต่อค่ะ อุ้ยทุกคนมีขนมสายไหมแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเป๊ปซี่สเลอปี้ว้าวน่ากินมากนะ นี่ฝั่งนี้มีหมูกระทะนะทุกคนชุดละ39 บาท โหน่ากินทั้งนั้นเลยนะไปต่อค่ะ ดีไซน์จะเข้าร้านไหนคะโอ้โหเข้าร้านนี้เหรอคะนี่โอ้โหโหของเยอะมากนะทุกคน นี่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยยางมัดผม ว้าวดีไซน์นี้ก็น่ารัก อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ดีไซน์กระเป๋าน่ารักมากอันนี้กระเป๋าใส่เหรียญดีไซน์ นี่อันนี้กระเป๋าแบบนี้คล้องแขน น่ารักมากมีแหวนวงเล็กๆด้วยดีไซน์ โอ้โหถือตะกร้าแล้วเหรอยังไม่ทันบอกยังไม่ได้อนุญาตว่าให้ซื้อเลยนะถือตะกร้าเลยเหรอ ถุงเท้า จ่ายตังค่ะนี่ งบ500 บาทนะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวงานกันนะมีงบ500 บาทนะทุกคน ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่คะเมื่อกี้60 บาทไปเหลือ440นะทุกคนปะ ไปดูร้านอื่นกันต่อ มา อุ้ยฝั่งนี้เป็นเสื้อด้านนู้นนะเหมือนกัน วันนี้เข้าโซนของเล่นแล้วนะคะดีไซน์ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะไป อันนี้เป็นเสื้อแบบนี้ อันนี้มียิงปืน มียิงปืนมีโยนบอลลงหลุมเนาะมีตักไข่มีจับลูกโป่ง มียิงปืนแบบนี้แล้วก็มีปลาโป่งด้วยปลาตรงนู้นเป็นของเล่นแล้วไปดูกัน โอ้โหอันนี้เป็นร้านของเล่นนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้มีน้ำแบบนี้ด้วยน้ำสีสีนะโหน้ำสีสีนี่ตั้งแต่สมัยแม่กุ้งเด็กๆแล้วนะทุกคน นี่ตรงนี้มีลูกชิ้นทอดมีม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์ มีบ้านบอล ตักปลา ตักปลานี่ดีไซน์มาตัก2 วันแล้วนะเต็มบ่อแล้วลูกตรงนู้นอะไรอ่ะ ฮะ ตรงนี้ก็ยิงปืนนะแล้วก็มีนี่เลยนะทุกคนบ้านผีสิงห้องหุ่นหอ มีขนมพ่นควันด้วยมีรถไฟด้วยนะอุ้ยฝั่งนี้เป็นโค้กวุ้นกับโอวัลตินภูเขาไฟ มีป้อนนมแพะนมกระต่ายด้วย นี่บ้านบอล เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรไปดูกันดีไซน์นู่นอะตรงนู้นมีเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะรถวิบากเหรอแล้วก็มีเรือปั่นด้วยนะตรงนู้นนะ นี่แล้วก็มีหุ้ยดีไซน์ดูอันนี้ดิ น่ากลัวฮะ ไปดูอะไรคะ ไปดูเหรอโอเคไปดิไปดูปะ โน่นโน่น ฮะ เนี่ยเหรอ หนอนซิ่งหนอนซิ่ง นี่สถานีเรือปั่นนะเป็นแบบนี้นะนี่แล้วก็มี สนามรถแบบนี้รถวิบากอะไรอย่างนี้เนาะ นี่อันนี้ไม่รู้เรียกอะไรนะ ฮะสนามประลองรถแข่งแรงอะไรไม่รู้อะสนามรถแข่งอันไหนอะ อ๋ออันนู้นอะไรไม่รู้นู่นนู่นอยู่ข้างหลังนู่นนะนู่นนะ นู่นนะ ปะ อันนี้ก็เป็นรถรางรถไฟอันนู้นหนอนซิ่งหมดแล้วป้าย อันนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้นะแม่เกดทักมาบอกว่าแม่เกดถึงแล้วนะคะ ทุกคนไประหว่างที่เรารอพี่เกลลี่นะแม่กุ้งก็จะไปซื้อถังหูลู่นะทุกคนนู่นเลยเมื่อกี้เราเห็นมีขายอยู่ตรงนู้นนะไปดีไซน์ไปซื้อกันค่ะ